ท่านประธานครับผมมีความเดือดร้อน ของพี่น้องประชาชนชาวอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีนำกราบเรียนท่านประธานเพื่อประสานหน่วยงานโดยวันนี้เนี่ยจะขอเป็นกระทรวงมหาดไทยล้วนๆเลยครับท่านประธานครับเพราะว่าเป็น ถนน ที่ได้ถ่ายโอนภารกิจให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยเข้าไปดูแลต่อจากสมัยก่อนก็คือกรมโยธาธิการและผังเมืองกับกรมทางหลวงชนบทนะครับซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ยได้มีการถ่ายโอนภารกิจไปให้หน่วยงานได้ดูแลก็คือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นเทศบาลอบต.หรืออบจ.ก็ดีแต่เนื่องจากงบประมาณเนี่ยไม่เพียงพอผมเองนะครับถนนทั้ง3เส้นที่จะนำกลับเรียนท่านประธานเนี่ยเป็นถนนที่เคยนำกลับเรียนท่านประธานมาแล้วแต่ปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับยังไม่มีหน่วยงานเข้ามาดำเนินการจึงขอให้ท่านประธานได้เร่งรัดหน่วยงานเข้ามาดำเนินการให้กับพี่น้องชาวอำเภอบ้านโป่งด้วยนะครับเส้นแรกก็คือถนนเลียบคลองชลประทานจากสี่แยกหัวโป่งนะครับผ่านสำนักงานขนส่งอำเภอบ้านโป่งจนถึงแยกหนองสารนางหมู่ที่2ตำบลหนองกบซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับแยกหัวโป่งก็กำลังมีโครงการให้กรมทางหลวงเนี่ยได้ทำอุโมงค์ลอดใต้แยกดังกล่าวแต่จากแยกดังกล่าวจนถึงตำบลหนองกบเนี่ยนะครับเลียบคลองชลประทานเนี่ยถนนชำรุดทรุดโทรมไปอย่างมากนะครับก็ขอให้หน่วยงานก็คือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นโดยกระทรวงมหาดไทยเนี่ยได้ดำเนินการด้วยนะครับเส้นที่2ครับก็คือถนนเส้นบ้านไผ่สำเกาะถึงบ้านหนองไก่ขันตำบลเขาขลุงอำเภอบ้านโป่งอันนี้ก็เช่นกันครับตอนนี้ปัจจุบันนี้เนี่ยผิวการจราจรชำรุดเสียหายได้เคยนำเข้าเรียนท่านประธานสภาไปแล้ว1ครั้งครับ สายที่3ครับถนนสายสุดท้ายก็คือถนนสายบ้านสวนกล้วย ตำบลสวนกล้วยไปถึงดอนกระเบื้องแล้วก็ที่ตำบลหนองอ้อนะครับซึ่งถนนสายนี้เนี่ยผ่าน3ตำบลนะครับของอำเภอบ้านโป่งนะครับก็คือที่สวนกล้วยเนี่ยผ่านหมู่3หมู่5หมู่6หมู่7หมู่8ที่ตำบลดอนกระเบื้องบ้านโป่งเนี่ยผ่านหมู่1ที่ตำบลหนองอ้อเนี่ยผ่านหมู่8หมู่7หมู่6นะครับซึ่งผ่านหลายตำบลทำให้ตอนนี้เนี่ยถนนชำรุดเสียหายจึงขอให้ท่านประธานได้ให้กระทรวงมหาดไทยเร่งดำเนินการด้วยครับขอบคุณท่านประธานครับ